ก่อนอธิษฐานแล้วหลังฐานเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นไงเปลี่ยนแปลงไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ก็สบายใจขึ้นนะคะ
ก็เนี่ยหน้าหนูก็ผ่องขึ้นเยอะผิวพรรณก็ผ่องขึ้นหน้าแต่แล้วมันมี
ค่ะ
มันครอบงำได้ดำๆค้ำๆไว้อะเหมือนหมองไว้เป็นไอหมอกเลย เพราะว่ามันมีอยู่ในใจเราอะ
อันนี้
เนี่ยพอเราถอยฐานเสร็จอะไรเนี่ยมันหน้าเราผ่องขึ้นอย่างเยอะแสดงว่าไอ้หมอกที่มันครอบคลุมจิตใจเราไว้ครอบงำจิตใจเราไว้เนี่ยมานานเนี่ย แสนนานเนี่ยมันได้จางหายไป
ถ้าเกิดถามที่เมื่อกี้พี่ๆพูดได้ไหมคะค่ะคือ
ได้ถามได้เลยว่าไง
เรา อยากเข้าใจว่าเราพอ เรารู้การเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะแล้วเวลาเราตายไปแล้วอะค่ะความรู้สึกนั้นมันยังอยู่ไหมคะ
โอ้ถ้ามันเห็นว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงมันไม่มีอะไรที่เที่ยงตัวไอ้กายเนื้อเนี่ยและจิตมันก็ไม่เที่ยงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นตัวตนคงที่พอตายแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่ความรู้แจ้งว่ามันไม่เหลืออะไรไม่มีอะไรยึดได้มันไม่ยึดอะไรไม่มีตัว
เรา รวมถึงความรู้สึกที่ตอนนี้เรารู้สึก ว่ามีอะไรกระทบแต่พอตายแล้วความรู้สึกที่มันกระทบมันยังติดไปอยู่หลังความตาย
ไม่ติดเราถ้าเราไม่ยึดมันเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่ยึดถือได้มันก็จะไม่มีอะไรติดเลยมันก็เป็นกลายไปเป็นหนึ่งเดียวกับความไม่มีอะไรเหมือนเป็นอวกาศไปแต่มันในอวกาศเนี่ยในความว่างมันไม่มีความรู้
ค่ะ
แต่ไอ้ความรู้แจ้งเนี่ยมันคือไม่มีมันไม่มีตัวตนไม่มีตัวผู้รู้มันเป็นความรู้แจ้งว่ามันไม่มีตัวตนของไม่มีผู้ยึดแล้วผู้ยึดไม่มี
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่ยึดได้สิ่งที่รู้ได้มันดับหมดแล้ว
ความหมายคือว่า คือตอนตายคือเราจิตเราสุดท้ายตรงนั้นเราก็จะไปหมดถ้าเรา
ก็ดับหมดเหลือแต่ค วามรู้ว่าไม่ได้ยึดอะไร
ค่ะถ้าเราพิจารณาได้
แต่ว่ารู้ว่าไอ้จิตที่ปรุงแต่งอ่ะมัน จะดับแล้วแค่นั้นแหละลมหายใจที่ปรุงแต่งก็จะขาดแล้ว กายเนื้อเนี่ยเป็นลมหายใจปรุงแต่งก็จะดับแล้ว ส่วนจิตเนี่ยที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยที่เป็นความปรุงแต่งก็จะดับแล้วจะดับหมดแล้วสุดท้ายก็ดับหมดแล้วก็เหลือรู้ว่าไม่มีผู้ยึดอะไรเลย ไม่มีตัวตนให้ถูกยึดและไม่มีผู้ยึด
เอาแล้วทำไมอย่างเวลาที่เขาบอกว่าตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นอนุอันนี้
อันนั้นเขายังยึดอยู่
อ๋อค่ะ
มันก็เลยมีตัวที่จะออกไปให้เขารับกรรม
ตาม
ไปถูกพิพากษาลงโทษ
อืมค่ะ
แต่ถ้าไม่มีตัวไม่มีสิ่งที่ยึดปุ๊บมันก็ไม่มีตัวเลยทุกอย่างก็หายไปเลยเหมือนกับ ไอ้วิญญาณเนี่ยมันก็จะหายไปเหมือนกับไฟ ที่เขาก่อขึ้นมันเชื้อไฟอ่ะมันหมดพวกไฟก็ดับเลย
อืมก็
วิญญาณดับไปเหมือนเปลวไฟที่สิ้นเชื้อมันก็ดับหายไป
อืม
วิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดนะ
ค่ะ
ดับหายไป
อ๋อคือจบเลยนิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
จบการเวียนว่ายตายเกิดความทุกข์ยากลำบากทั้งมวล
อ๋อ
แต่ความจริงอ่ะความทุกข์ยากลำบากในใจมันจบตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ยึดอะไร มีอะไรก็เห็นว่ามันเกิดเองดับเองทุกอย่างเกิดขึ้นมาในใจทั้งสุขและทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองดีชั่วอะไรก็มันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปหมด ก็ถ้าในใจไม่ยึดอะไรแล้วต่อไปเหลือแต่ไอ้ร่างกายที่มาคุยกับลูกตาเนี่ยตัวที่เป็นกายหยาบเนี่ย ที่มานั่งคุยลูกตาก็เน่าไปตายแล้วเน่าไปส่วนไอ้ตัวนายที่ยึดไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว เข้าใจเหรอ
ไม่เข้าใจ <laughs> แต่ว่าพยายามจะทำความเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรอะค่ะ
ลอง
ค่ะ
พูดมาที่ ไอ้ที่หนูว่าพยายามเข้าใจแล้วหนูเข้าใจยังไงเพราะอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐินะถ้าหนูเข้าใจได้ก็ มันก็จะง่ายขึ้นแล้ว เราเอาไหนเข้าใจยังไงนะพูดที่
อืม คือยังคือวันนี้พยายามจะแบบว่า พยายามจะสังเกตตัวเองอะค่ะว่า รู้สึกอะไรยังไงแล้วก็คือ รู้แล้วก็ รู้ว่าทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่รู้จะอธิบายคือรู้ว่าทำอะไรอยู่แล้วก็ แล้วก็จับความรู้สึกใหม่หมายถึงว่าคือไม่ต้องคือเอานะอยู่ณปัจจุบันตอนเนี้ยให้มันรู้ว่าทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าหลังจากเนี้ยก็คือทำไปอย่างเงี้ยแม้กระทั่งตอนเราถึงจะเราจะตายแล้วก็คือรู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรอยู่แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรไม่รู้เหมือนกันคืออันเนี้ยไม่รู้เขา
มันก็เลยจะรู้เนี่ยมันไม่ติดอะไรได้แต่รู้
เอ๊ะ ค่ะ
คือมันก็รู้ว่าตอนเนี้ยพอจะตายใช่ไหมนอนเป็นคนไข้ติดเตียงใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะรู้เลยว่าลมหายใจจะดับแล้ว ลมหายใจจะดับแล้วจิตที่มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆก็กำลังจะดับแล้วจะดับแล้วจะดับแล้วค่อยๆห่างออกไปห่างออกไปแล้วก็ดับฟุบลงแล้วก็แต่ก็มันก็รู้ว่ามันไม่ได้ยึดอะไรสักอย่างเดียวไม่มีอะไรต้องห่วงกังวลแค่นั้นแหละ
อืมค่ะ
ความทุกข์มันก็ไม่มี มันรู้จนกระทั่งจะดับแล้วจะดับแล้วจะดับแล้วแต่ไม่มีความห่วงกังวลอะไรไม่ได้ห่วงกังวลร่างกายที่จะแตกดับจะตายด้วยและไม่ห่วงกังวลเรื่องอะไร แต่มันรู้แต่เพียงว่าจะดับแล้วลมหายใจจะสิ้นแล้วลมหายใจจะสิ้นแล้วลมหายใจจะสิ้นแล้วมันจะอ่อนแรงลงอ่อนแรงลงส่วนความรู้สึกนึกคิดลมค่อยๆห่างออกไปแม้แต่ความรู้สึกที่หนูบอกว่ามันมีความรู้สึกยังไงในใจหนูในตัวหนูเนี่ยมันจะค่อยๆห่างออกไปห่างตัวเราออกไปค่อยๆห่างไปเหมือนห่างออกไปไกลจนสุดเอื้อมแล้วก็ตาย เข้าใจไหม ก็ฝึกมันมีรู้อะไรทั้งภายนอกภายในก็ ไม่เข้าไปยึดถือห่วงใยกังวลจะเป็นความทุกข์ก็ลง แต่แล้วก็มันก็ผ่านไปแล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในใจจะสุขจะทุกข์จะผ่องใสจะเศร้าหมอง จะเป็นกุศลอกุศลก็ไม่หลงไปกับมัน เห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องผ่านไป ทุกสรรพสิ่ง สุขเราก็เคยสุขมาแล้วทุกข์ก็เคยทุกข์มาแล้ว เศร้าก็เคยเศร้ามาแล้ว สมหวังก็เคยสมหวังมาแล้วผิดหวังก็เคยผิดหวังมาแล้ว แต่ทุกอย่าง มันก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ในปัจจุบันเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ในอนาคตที่มาเลื่อนเข้ามาในปัจจุบันแต่แล้วมันก็ผ่านไปผ่านไป ที่สุดทั้งชีวิตก็ ผ่านไปจบไป มีแต่ผ่านไปผ่านไป ผ่านไปอย่างเงี้ย นี่คือสัจธรรม ไม่มีใคร เหนี่ยวรั้งอะไรไว้ได้ ถ้าหนูเห็นสัจธรรมความจริงอย่างเงี้ยลง หนูก็รู้เลยว่า สุขทุกข์ สมหวังผิดหวัง สุดท้ายก็ผ่านไป แล้วก็ชีวิตก็ดับลง ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง ที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ทุกชีวิตทุกดวงจิตวิญญาณทุกดวง ต้องผ่านประสบการณ์ความจริงอย่างนี้ทั้งหมด สุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมอง สมหวังผิดหวัง พัดพราก เป็นธรรมดา เกิดแล้วดับไปเป็นธรรมดา เห็นความจริงอย่างนี้ ทุกอย่างผ่านเข้ามาให้รับรู้แม้แต่ชีวิต ผ่านมาในโลกนี้เพียงชั่วคราว เสร็จแล้วก็ดับไป เหมือนลมที่พัดมา ต้องร่างกายเราให้ร้อนให้เย็น เสร็จแล้วก็ผ่านไป ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในใจก็เหมือนลมที่พัดมาแต่ละขณะ ผ่านมาให้รับรู้แล้วก็ผ่านไป ลมทุกปัจจุบันขณะไม่ว่าจะลมร้อนลมเย็นลมจะถูกใจลมไม่ถูกใจเหมือนกับกิริยาหรืออาการในจิตใจภายในจิตใจทุกปัจจุบันขณะ ผ่านมาให้ได้รับรู้ แล้วก็จากไป จะถูกใจก็ต้องจากไปดับไป ไม่ถูกใจก็ต้องจากไปดับไป สมหวัง ไม่สมหวัง ผ่านมาแล้วก็ต้องจากไป รักกันปานจะกลืนกิน สุดท้ายก็ต้องดับไปจากไปอาจจะจากเป็น หรือไม่เช่นนั้นก็จากตาย เกลียดกันโกรธกันขนาดไหนไม่ชอบกันขนาดไหน เดี๋ยวก็จากไปไม่จากเป็นสุดท้ายก็จากตาย พึงเห็นแต่สัจธรรมความจริงอย่างเนี้ย ใจมันจะคลายจากความหลง มันจะคลายจากความหลงยึดมั่นถือมั่น ว่า ทุกสรรพชีวิตทุกสรรพสิ่ง ล้วนไม่เที่ยงเลย ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ได้ เกิดแล้วก็ต้องเสื่อมไป เกิดแล้วก็ต้องดับไปเกิดแล้วก็ต้องพลัดพราก เป็นธรรมดาทุกชีวิตต้องประสบ ไม่อยากตาย ไม่อยากจาก ไม่อยากพลัดพราก ไม่อยากต้องมาเวียนว่ายให้เป็นทุกข์อีก ทุกข์แล้วทุกข์อีกก็อย่าเกิด ไม่เกิดก็ต้องเห็นสัจธรรมความจริงว่า ทั้งตัวเราทั้งตัวเนี่ยทั้งร่างกายจิตใจและสิ่งอื่น ไม่มีอะไรเลยที่คงที่เที่ยงแท้ ผ่านมาได้ประสบพบเห็น แล้วก็จากไป ยึดถือไม่ได้ เห็นความจริงอย่างเนี้ย แล้วก็มันก็จะสิ้นความยึดมั่นถือมั่น เมื่อสิ้นความยึดมั่นถือมั่นแล้วความทุกข์ทั้งมวลในจิตใจก็ไม่มี เก่งมากนะ ก่อนที่หนูจะอธิษฐานแผ่นอธิษฐานเนี่ย หลวงตาพูดก่อนนี่หนูจะไม่เข้าใจ แต่พอหนูอธิษฐานเสร็จ สภาวะจิตใจของหนูเนี่ยพร้อมที่จะรับฟัง พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หนูจึงเข้าใจถึงใจ มันจึงกระแทกเอาวิชาในใจของหนูจนน้ำตาร่วง มันจึงเข้าถึงสัจธรรมความจริงว่า เนี่ยความจริงมันเป็นเช่นนี้ เราก็ล้วนแต่ได้ประสบมาหมดแล้ว ทั้งความรักความพลัดพราก ความสมหวังความไม่สมหวัง เราก็ได้ประสบมาหมดแล้ว มันคือความจริง พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือความจริงที่หลีกหนีไม่พ้น เป็นความจริงแท้ พอยอมรับว่าเป็นความจริงแท้ ที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ มันเป็นความจริงแท้จริงๆ พอมันยอมรับแก่ใจว่ามันเป็นสัจธรรมเนี้ย เป็นความจริงแท้จริงๆ เราเคยประสบมาหมดแล้ว ทั้งความรักและความชัง ทั้งความสมหวังและความผิดหวัง ทั้งความสุขและความทุกข์พองใสและเศร้าหมอง ผ่านมาหมดแล้ว แต่มันก็ผ่านไปแล้ว อดีตก็ผ่านไปหมดแล้วเดี๋ยวปัจจุบันก็ผ่านไป อนาคตก็จะเลื่อนมาเป็นปัจจุบันแล้วก็จะผ่านไป สุดท้ายชีวิตนี้ก็ดับไป มีแค่นี้เอง เกิดเพื่อตาย มีเพื่อจากพบกันเพื่อพลัดพราก มีแค่นี้ ธรรมชาติ จึงดูเหมือนช่างโหดร้ายเหลือเกิน ต้องบีบคั้นให้ทุกชีวิตทุกสรรพสัตว์ ต้องรับทุกข์ทรมาน ตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ก็เป็นความจริง เช่นนั้น ที่ไม่มีผู้ใดหลีกหนีพ้น ผู้ใดเบื่อหน่าย ที่จะต้องมาทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก เวียนว่ายตายเกิดได้ทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จะเกิดนิพพิทาญาณ เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด เบื่อหน่ายในความยึดกันให้เป็นทุกข์ เบื่อหน่าย ในสังสารวัฏ ของการกิเลสและความทุกข์กิเลสและความทุกข์ จึงปล่อยวางเป็นวิราคะ หมดยางเหนียวในจิตใจ เป็นวิมุตติหลุดพ้น จากความหลงยึดหลงรักหลงชัง เป็นสันติ คือความสงบเย็น เป็นนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่า จะเหนือกว่าความสงบ เป็นไม่มี จิตใจก็สงบเย็น ดับความเร่าร้อนถอนความพอใจความไม่พอใจใดๆในโลกได้ เป็นความดับเย็นเป็นนิโรธเป็น นิพพาน พ้นจากทุกข์ทั้งมวล ในภพชาตินี้และภพชาติต่อๆไป นี่คือพระสัทธรรมคำสอน ที่ตั้งแต่ต้นจนจบทั้งหมดเนี่ยจบแค่นี้ อยากพูดอะไรไหม พูดออกมาจากใจก็ได้คนอื่นจะได้ฟังมั่ง
ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่าค่ะก็พยายามจะทำความเข้าใจอะค่ะ
เพราะคนรุ่นใหม่ เพื่อนๆว่าไง
คือเหมือนเราอาจจะเคยแบบเหมือนพูดอะไรไว้เหมือนสัญญาหรือทำอะไรไว้แล้วแบบอาจจะจำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นการแบบ เหมือนเป็นการเหมือน reset ใหม่
ไอ้ที่ถอนฐานทั้งหมดใช่ไหมขอเข้ามาใช่ไหมใช่ใช่แล้วรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนเป็นการแบบเหมือน reset
reset ใหม่ในจิตใจเราเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่การที่หนูถอนในที่ฐานขอเข้ามาต่างๆทั้งหมดเนี่ย มันทุกอย่างที่เราเคยผิดพลาดมาทั้งหมดทั้งจำได้ไม่จำไม่ได้อะไรเนี่ยทั้งทุกภพทุกชาติเลยนะไม่ใช่ชาตินี้อย่างเดียวเราก็ reset ใหม่หมดเลยเหมือนกับ reset โทรศัพท์มือถือเราอะหลังเครื่องไม่รู้โดนไวรัสอะไรมาบ้างเพราะว่ามันไอ้เครื่องนี้มันใช้ผ่านมาหลายภพชาติแล้ว ก็ reset ใหม่หมดล้างเครื่องสักที เนี่ยมันเลยฟังธรรมรู้เรื่องไง ไม่งั้นอย่างอื่นขวางหมดเลย แล้วหนูเป็นไงฟังรู้เรื่องไหมเข้าใจไหม
ก็พอเข้าใจค่ะ
ยังไงเหรอพูดที่เอา
ก็คือถ้าอย่างเมื่อกี้ที่หลวงตาเทศก็คือเหมือนแบบก็คือเกิดมาแล้วก็ อยู่ไปสุดท้ายก็คือ ก็เราก็ต้องไปเราก็ไม่มีอะไรที่เราจะเอาไปได้
สาธุ
ค่ะ
แล้วกลับไปจะเพลินๆอีกไหม
จะพยายามค่ะ
สาธุเด็กรุ่นใหม่ เอาเพื่อนๆว่าไง
ก็เข้าใจว่าเราก็ไม่มีตัวตนไม่หมายถึงว่าแม้แต่ผู้รู้อะค่ะจริงๆก็ไม่ได้มีคนนั้นอยู่
โอ้เก่งมากอันเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเข้าใจจนถึงผู้รู้เลยว่าไม่มีอยู่จริง เข้าใจเก่งมากเลย
ก็พออธิษฐานจิตก็รู้สึกสบายใจขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาเนี้ยค่ะ
สบายใจขึ้นแล้วยังไงบ้างเข้าใจยังไงบ้างเพราะก็สบายใจเสร็จแล้วอธิษฐาน ถอนได้อธิษฐานหมดขอเข้ามาแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอาตอนนี้พอมาฟังแล้วเป็นไงบ้าง
พอมาฟังเมื่อกี้ก็เข้าใจว่า ก็เหมือน เกิดอะไรขึ้นกับเราเราก็แค่รับรู้ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันรับรู้ปัจจุบันไปเรื่อยๆอะค่ะ ต่อไปเท่านั้นนะคะทุกอย่างมันไม่มีอะไรค่ะ
Let it go let it be รู้จักไหม Let it go let it be
ค่ะ
ปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาไป รับรู้ปล่อยมันไปปล่อยเขาไป
เราก็แค่รู้เราก็แค่รู้เฉยๆ
ปล่อยวางไป
รู้ปัจจุบันเฉยๆอะค่ะ
ใช่ใช่รับรู้ในปัจจุบันแล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไป
ค่ะ
Let it go let it be